สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศเหงาๆนิดนึงนะคะทุกคน เหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าก็ไม่มีท่าทีว่าจะตกแต่ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย แต่ก็มีเสียงนกนะคะ ลมเบาๆค่ะทุกคน นี่คือเสียงลมนะคะ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่พี่ชูก็ชอบนะคะ มันเหงาๆเศร้าๆค่ะ ไม่ได้เศร้าแบบเสียใจนะคะแบบคือมันสงบนะ <laughs> อธิบายไม่ถูก <laughs> อธิบายไม่ถูกจริงๆ แต่เป็นบรรยากาศที่ชอบค่ะ นี่คือกฐินริมรั้วนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ฝั่งบ้านเรา แต่ติดบ้านเราค่ะ สามารถที่จะไปเก็บมาทานได้นะคะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเก็บมาเนาะ เป็นฝั่งของแคมป์แคมป์คนงาน ชอบเสียงนะคะ เสียงบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ถึงไม่ได้สวยหรูสวยงามก็เป็นธรรมชาติของคนเมืองค่ะ ก็มีหญ้าขึ้นรกนะคะ นี่ก็เหมือนต้นตะขบค่ะ ไว้ให้สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ไว้กินนะคะเลี้ยงชีพ ไม่ได้มีเหมือนใน ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีเยอะเหมือนในทุ่งในป่าอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูมานี่แล้ว มองเราด้วย <laughs> มองมองเฮ้ย จะกระโดดใส่ไหมเนี่ย เอ้ย ตัวเอง ทางนี้ทางนี้ มองค่ะมองทางนี้ ไปนู่นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สัตว์ทั้งหลายก็ได้กินได้เลี้ยงชีพนะคะ คือต้นตะขบค่ะ มีป่าแซมอยู่กับบ้านคนนะคะ บ้านพักอาศัยของคน ป่าไม้ต้นไม้ที่แบบต้นมะม่วงอะไรพวกเนี้ยค่ะ ป่าไม่ได้รกมากนะคะ แต่ก็ยังมีให้เราได้แบบได้ชมอยู่นะคะ ได้สัมผัสอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือความสวยงามของธรรมชาติแถวบ้านพี่ชุค่ะ ที่ทุกคนได้ยินนี่คือเสียงลมนะคะ ลม มีบ้านคนยาวไปถึงนู่นเป็นหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆนี่เลยหลายหลังคาเรือนนะคะ หมู่บ้านใหญ่พอสมควรค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ